แล้วเราก็มาถึงแล้วงานมหัศจรรย์ทุเรียนเมืองพญาพิชัยครับ นี่ทุกคนไปดูด้านในกันเลย มาครับมีร้านนี้มีพื้นเมืองด้วยนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ โลละหกสิบบาทครับ แล้วก็นี่เป็นหมอนทองนะครับ ทุกคนนี่เลย แบบแกะเนื้อแล้วก็มีนะครับ นี่แม่ค้ากำลังแกะเลยครับ ครับออกสดๆเลย อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับแม่
หมอนทองค่ะ
หมอนทองนะครับ หมอนทองนี่เลย นี่
สวย
นี่ไงแล้วก็มีทุเรียนด้วยครับ นี่แกะเรียบร้อยแล้วนี่ครับทุกคน เป็นลูกก็มีนี่ครับ อันนี้หลงลับแลนะทุกคน นี่ครับ ไปต่อครับ มีหมอนทองด้วย นี่ ร้อยยี่สิบบาทครับ ไซส์ใหญ่ร้อยห้าสิบ มาอีกสวนครับ อันนี้เป็นสวนของคุณพี่สรศักดิ์ครับ มีทุเรียนหมอนทองลับแลครับ ร้อยห้าสิบกับร้อยยี่สิบนะครับ ทุเรียนกวนก็มีนะ แล้วก็นี่เป็นทุเรียน หลงลับแลครับ มันนี้ด้วย นี่ กำลังแกะกำลังแพ็คกันเลยครับ ดูเนื้อทุเรียนทุกคน นี่ มาอีกสวนครับ อันนี้เขาทุเรียนของสวนพี่น้ำหนึ่งครับ ทุกคนเยอะมากเลยครับ นี่หลงลับแลลูกสวยๆเลยครับ หลงลับแลแล้วก็หลิ่นครับ อันนี้ หมอนก็มีนะทุกคน หมอนทอง ก็นี่ครับ นี่ อันนี้ก็หมอนครับ สุกพร้อมทาน อันนี้ร้อยห้าสิบนะครับ หลงลับแลครับ อันนี้ร้อยแปด แล้วก็หลงลับแลอันนี้สองห้าครับ นี่เลย ครับ ทุกคน อันนี้เป็นทุเรียนทอดนะครับ ทุเรียนทอด นี่น้ำลำไยด้วยนะครับ ได้โรตีแป้งสดๆเลยครับ นี่ทำสดใหม่นะทุกคนในงานนะ เลี้ยวขวาเข้ามาเจอเลยครับ ร้านพี่เขาเนี่ย โธ่ นี่ร้านข้าวเม่าครับ ร้านข้าวเม่าแล้วก็งานก็นู่น ร้านค้าเยอะมากทุกคนในเต็นท์ยาวไปนู่นเลยครับ
กินได้นะคะข้าวเม่าใหม่ๆเลยัจ้า
นี่คร บ ไก่แซบ ไก่แซบ ไก่วิงแซบทุกคนนี่ เยอะมากเลยชิ้นละสิบบาท นี่เสื้อผ้าก็มีเยอะแยะเลยครับ แล้วก็ยาวไปฝั่งโน้นด้วยนะทุกคน ยาวไปฝั่งโน้น แล้วก็ขนมครับ ขนมเยอะเลย มีโค้กวุ้นด้วย นี่ น้ำมะพร้าวก็มีนะครับ นี่ทุกคนมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ งานมีถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ